มันยังพองๆอยู่ ไอ้ที่พองๆบางทีกำแพงมันไม่เสมอกัน พอมันไม่เสมอกันปุ๊บมันก็จะทำให้มีอากาศช่องตรงที่มันเป็นหลุมอ่ะ
เข้าใจ นะครับตอนนี้เราต่อรอยไปเรียบร้อยนะฮะจะเห็นว่า แยกไม่ออก นะว่าตรงไหนเป็นส่วนรอยต่อนะตอนนี้เสร็จจะชี้ให้ดู ตรงนี้คือรอยต่อ นะ จะมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นคนละรูปกันแต่ถ้าว่า ในส่วนของผนังด้านหลังอ่ะที่เมื่อกี้ที่เห็นรอยซ่อมอ่ะ พอเราซ่อมไป ส่วนหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด เขาเรียกอะไรพื้นที่ด้านหลังมันจะเยอะกว่าพอพื้นที่ด้านหลังมันจะเยอะกว่าปุ๊บพอเราไล่มาจากข้างบนจะสังเกตว่านี่ ถ้วยนะมันเป็นเส้นตรงตัดมันจะตรงเพะเลยนะแต่ว่านี่ก็ยังตรงอยู่ นะคราวนี้เสร็จฟืบลงมานี่จะเห็นว่ามันเหลื่อมไปนิดนึง นิดนึง เล็กเลยเพราะว่าแนวนูนของปูนข้างในเนี่ยมันทำให้พื้นที่มันเพิ่มขึ้น คือพวกนี้มันออกจากโรงงานมาขนาดมันเท่ากันเป๊ะมาตรฐานเดียวกันแต่ว่าเวลาที่ติดเนี่ย ถ้าเกิดมันมีเหลื่อมขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ก็หมายความว่าพื้นผิวไม่เท่ากันอันนี้คือพยายาม ทำพื้นผิวให้เต็มที่ละมันก็จะมีเหลื่อมอยู่ติดนึง คือตรงนี้มันสังเกตง่ายไปนิดนึงเพราะมันเป็นเส้นตัดตรงถ้ามันเป็นลายแบบพวกนี้เนี่ยเห็นไหมมองไม่ออกเลย ถูกไหมโอเคไล่มา คราวนี้เสร็จด้านล่างนี่ก็จะมาเบี้ยวอีกนิดนึง นิดจริงๆมิลก็ไม่ถึง แต่ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นปกติ อันนี้คือแจ้งให้ทราบไว้ก่อน